คนที่หนักแบบ100กิโลบวกๆเนี่ยแล้วก็กำลังจะแบบหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองลดน้ำหนักนะคุณอาจจะเจอปัญหาแบบสุขภาพอยู่อาจจะเจ็บเข่าเจ็บข้อหรือมีปัญหา แบบภายในสุขภาพภายในพวกแบบไขมันในหลอดเลือดในร่างกายเนี่ยมันมีปัญหาเยอะคอเลสเตอรอลในร่างกายท่วมเลยคือ ปล่อยไม่ได้แล้วถ้าเลยป้ายไปกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะแบบหนักกว่านี้เป็นเบาหวานหรือมีปัญหาแบบสุขภาพอะไรที่มันหนักกว่านี้คือต้องลดแล้วทำยังไงก็ได้แบบกำลังหาวิธีเลยมาครับคลิปนี้จะแนะนำให้ฟังว่า ควรจะทำอะไรบ้างนะครับก็จะแชร์ให้ฟังนะครับแล้วก็ในฐานะส่วนหนึ่งที่ผมสอนนะครับนักเรียนลดน้ำหนักเนี่ยจะแชร์วิธีการที่มันทำได้ในระยะยาวและปลอดภัยนะครับว่าทำยังไงกันบ้างอันดับแรกนะครับคือถ้าเกิดจะลดความอ้วนใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนแบบหนัก100กิโลบวกๆนะครับแน่นอนว่าเราอาจจะไปออกกำลังกายแบบไม่ support เรื่องของข้อต่อ เรื่องพวกหัวเข่าข้อเท้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเกิดคุณเพิ่งแบบยังไม่รู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเลยแล้วก็ไม่มีเทรนเนอร์นะครับยังไม่ได้ศึกษาหาความรู้แต่ว่าจะต้องแบบเฮ้ยต้องทำแล้วอ่ะต้องทำแล้วถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวมันแบบน้ำหนักมันจะขึ้นหรือสุขภาพมันจะแย่ไปกว่านี้นะครับผมอย่างแรกที่ผมอยากให้ทำนะคือ เริ่มง่ายๆนะครับคุณเริ่มเดินก่อน เดินเนี่ยเดินปกติเลยเดินอาจจะเดินเร็วๆก็ได้นะครับเดิน แบบเดินไปตลาดเดินในหมู่บ้าน เดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้มันอยู่แบบ ประมาณวันละ1ชั่วโมงนะครับวันละ1ชั่วโมงประมาณ5วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ300นาทีนะครับฟังดูเหมือนเยอะนะแต่ถ้าเกิดเราเดินแบบเดินเพลินๆน่ะเดินฟังเพลงใส่หูฟังหรือบางทีเดินแบบ ผมอย่างเงี้ยผมอาจจะฟังรายการแบบพอดแคสต์นะรายการ นู้นนี้หรือฟังเพลงฟังสื่อบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ ใจเราไม่ได้โฟกัสว่าเรากำลังออกกำลังกายอยู่อะเดินไปเลยครับประมาณ300นาทีต่อสัปดาห์อาจจะวันละ60นาทีก็ได้นะแต่ว่าอย่าไปแบบเดินแบบวันเดียว150นาทีอะไรแบบนั้นมันก็เกินไปนะครับมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันอาจจะเจ็บ เจ็บหัวเข่าเจ็บข้อต่อนะเพราะฉะนั้น ทำแบบเฉลี่ยให้มันเท่ากันในสัปดาห์หนึ่งดีกว่านะครับหรืออาจจะแบบว่าแบ่งเป็นแบบเดินทุกวันเลยก็ได้แต่ว่าลดระยะเวลาลงมาให้ได้สัก300นาที หรือใครที่แบบฟิตหน่อย สายแบบสายแข็งเลยแบบว่าต้องเอาแล้วไม่ได้แล้วนะครับจิตใจมันแบบแข็งแกร่งมากผมแนะนำให้เดินที่ประมาณวันละ80ถึง90นาทีนะครับก็ ถ้าอยู่สัปดาห์หนึ่งนะผมจะแนะนำอยู่ที่ประมาณ400ถึง450นาทีในกรณีของคนที่แบบ น้ำหนักตัวแบบค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะแบบ100 120อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเดินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตึงๆข้อเข่าแล้วเนี่ยก็อาจจะหยุดก่อนอาจจะไปสลับเป็นเดินในน้ำเดินในสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยหรือว่ายน้ำก็ช่วยได้นะครับทำให้แบบ แรงกระแทกต่อข้อต่อต่อหัวเข่าเนี่ยมันลดลงนะหรือ เข้ายิมนะครับเข้ายิมแบบไปใช้พวกเครื่อง cardio นะครับเครื่องเดินวงรีจักรยานอะไรก็ตามที่มัน support ต่อข้อต่อของเรานะครับไม่มีแรงกระแทกต่อข้อต่อประมาณนี้นะถ้าเกิดเราเข้ายิมได้นะครับพอเราโฟกัสเรื่องการเดินทำได้ครบแล้วเนี่ยอาจจะสัปดาห์หนึ่ง300-400 นาทีก็แล้วแต่ความฟิตของแต่ละคนนะครับก็มาเพิ่มเรื่องการเล่น weight เรื่องการเล่น weight เนี่ยก็อยากจะแนะนำให้อาจจะลงทุนซื้อดัมเบลหน่อยดัมเบลหรือบาร์เบลที่มันปรับน้ำหนักได้นะครับใน Lazada ใน Shopee อะไรเงี้ยลองไปหาดูนะมันมีแบบถูกๆหลักร้อยก็มีนะครับแบบปรับน้ำหนักอะไรเงี้ย ก็ลองเสริมท่าเล่น weight เข้าไปนะครับท่าเล่น weight เนี่ยผมอยากแนะนำอย่างนี้นะครับผมเข้าใจนะว่ามันอาจจะมีเยอะมากท่านู้นท่านี้ท่าเล่นขาเล่นอกเล่นท้องเล่นหลังเล่นไหล่อะไรพวกนี้ผมอยากให้ในช่วงแรกๆที่เราลดน้ำหนักเนี่ยช่วงประมาณ1เดือนแรกอะไปลองให้หมดเลยนะครับคือพยายามเล่นทั้งตัวนะพยายามเล่นทั้งตัวเล่นพวก ตั้งแต่เนี่ยอกไหล่แขนท้องก้นขาเล่นมันทั้งตัวนะครับสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเพราะว่าคุณเป็นคนที่การเผาผลาญในร่างกายมันไม่ค่อยดีนะบางคนอาจจะมีกล้ามเนื้อน้อยนะครับในช่วงแรกเนี่ยพยายามเล่นให้ครบทั้งตัวก่อนแล้วก็ ลองเอาท่าแบบท่าออกกำลังกายมาเล่นดูว่าเฮ้ยท่าไหนมันโดนบ้างวะอกท่าไหนมันรู้สึกเล่นแล้วมันปวดแบบปวดหน้าอกเว้ยปวดไหล่ปวดขาอะไรพวกนี้นะครับลองเอาท่าเหล่านั้นมาลองเล่นดูก่อนแล้วก็เรียนรู้ว่าไอ้ท่าเนี้ยที่ชื่ออย่างเงี้ยท่าสควอตมันเคลื่อนไหวยังไงท่า เล่นอกนอนดันท่าเล่นไหล่ยกขึ้นอะไรเงี้ยมันเคลื่อนไหวยังไงพยายามสังเกตแล้วก็เรียนรู้พวกท่าพวกนี้ไปในช่วงระยะเวลาประมาณเดือนแรกนะครับอย่าไปแบบซีเรียสอะไรมากก็ลองเล่นจากเบาๆดูก่อนก็ได้ ลองแบบปึ๊บท่านี้ท่านี้ test ไปนะครับพอเราเริ่มเข้าใจปุ๊บเนี่ยค่อยแบบหาโปรแกรมเล่นจริงจังหรือแบบว่าไปดูโปรแกรมของ คนที่แบบออกกำลังกายใน YouTube อะไรอย่างนี้ก็ได้เราจะเอาโปรแกรมเขามาลองเล่นก็ได้นะครับคือขอให้มันได้ออกกำลังกายแค่นั้นเองในช่วงแรกที่เรากำลังเล่นเวทนะครับพยายามหาท่าเล่นเวทที่มันไม่อันตรายต่อพวกข้อต่อเข่าหรือข้อเท้าอะไรพวกนี้พวกท่าที่มันต้องกระโดดเยอะๆใช่ไหมครับหรือท่าที่แบบต้องกระโดดสลับขาหรือพวกท่าเบอร์ปี้อะไรพวกนี้นะพยายามเลี่ยงท่าพวกนี้ไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายนะครับเนื่องจากแบบข้อต่อเรามันต้องรับน้ำหนักเยอะใช่ไหมแล้วพอเราเกิดอาการบาดเจ็บแบบบางทีมันต้องแบบหยุดออกกำลังกายไปเลยก็ให้เลี่ยงพวกท่าพวกนี้ไปก่อน ถ้าเราแบบออกกำลังกายเองเราไม่มีเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงแรกๆก็อย่างที่ผมบอกว่าพยายามเลี่ยงท่าที่มันต้องกระโดดท่าที่มันต้องแบบขยับข้อต่อของร่างกายแบบเร็วๆกระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามเลี่ยงพวกท่าพวกนี้แล้วไปเล่นแบบพวกแบบ low impact อ่ะคือพวกท่าแรงกระแทกน้อยนะครับอาจจะเล่นตามคลิป YouTube เสริมเพิ่มเข้าไปนะครับจากการเดินสัปดาห์หนึ่ง300 นาทีแล้วเราก็เล่นพวกนี้อาจจะเสริมเข้าไปอีกนะครับเป็นพวกท่าออกกำลังกายแบบ low impact พวกนี้นะก็มีเต็ม YouTube เลยครับแล้วแต่ว่าเราชอบคลิปคนไหนก็ไปเล่นอาจจะประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะเล่นตามพวกคลิปพวกนี้นะครับลองดูสัก 2-3 วันควบคู่กับการเดินไปก่อนนะสำหรับเรื่อง cardio นะครับ
ก่อนที่ผมจะพูดเนื้อหาต่อไปนะครับขออนุญาตคุณผู้ชมแวะขอบคุณนะครับแล้วก็แนะนำไปด้วยละกันเป็นร้านอกไก่เชฟเต้ยนะครับผมมีโอกาสได้ลองทั้ง 11 รสชาติแล้วก็ลูกชิ้นอกไก่แล้วนะครับต้องบอกว่าร้านนี้ the best จริงๆนะครับ the best จริงๆเรียกว่าสำหรับคนที่ลดน้ำหนักต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือต้องการกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยคือบางคนอาจจะทำอาหารไม่เป็นนะครับหรือว่าทำอกไก่แล้วมันไม่อร่อยอกไก่เนี่ยพอนึกถึงแล้วรสชาติมันแบบฝืดๆคอจืดๆใช่ไหมครับลืมภาพนั้นไปได้เลยครับร้านอกไก่เชฟเต้ยเนี่ยเขามีรสชาติแบบเยอะมากนะครับจริงๆไม่ใช่แค่11รสชาตินะครับในร้านเนี่ยมี 30-40 เมนูหรือในอนาคตก็จะมีเพิ่มมาอีกนะครับอยากให้ลองไปดูกันนะครับก็อย่างที่ผมลองชิมแล้วเนี่ย ถุงละครึ่งกิโลเนี่ยตก110 บาทนะครับถูกมากๆคือเรียกว่าพร้อมอุ่นกินได้เลยนะครับสะดวกขนาดนี้นะครับอยากให้ คุณผู้ชมลองไป ซื้อมาลองกันดูนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆไม่ต้องเสียเวลาทำและรสชาติอร่อยอกไก่นุ่มนะครับแนะนำเลยนะครับร้านอกไก่เชฟเต้ยทักไปได้ที่ Facebook นะครับสั่งซื้อได้เลยหรืออาจจะซื้อได้ที่ Shopee นะครับพิมพ์คำว่าอกไก่เชฟเต้ยไปลองดูกันนะครับของดีจริงๆถ้าไม่ดีไม่มาแนะนำไงถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับแล้วก็บอกว่ามาจาก Body Hero นะเผื่อมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับยังไงก็ลองอุดหนุนกันดูนะครับขอบคุณมากครับ
พวกอาหารน่ะในช่วงแรกๆนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปตัดมื้อออกเลยนะพยายามควบคุมอาหารแบบ พื้นฐานตาม basic เลยก็คือลดพวกแบบการกินน้ำตาลพวกนี้แต่ว่าพวกข้าวพวกอะไรพวกนี้เราลองกินเท่าเดิมไปก่อนแล้วกินอาหารที่มันแบบดีขึ้นน่ะนะพวกแบบโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มันไม่มีไขมันใช่ไหมกินพวกผักพวก ไฟเบอร์พวกนี้เสริมเข้ามาแล้วก็พวกข้าวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไปลดลงนะอย่าแบบไปตัดมื้อออกเลยพยายามลดลงทีละแบบประมาณครึ่งทัพพีสมมุติเรากินข้าวใช่ไหมมื้อละประมาณแบบ3ทัพพีอย่างเงี้ยเหลือ 2.5 ก่อน ค่อยๆขยับตัวข้าวเนี่ยลดลงแล้วก็ลดการกินพวกแบบขนมจุกจิก พวกของหวานพวกน้ำตาลพวกนี้เอาพวกนี้ออกก่อนแต่พวกข้าวมื้อหลักเนี่ยค่อยๆลดเราเน้นแบบว่าใช้พลังงานไปก่อนนะครับคือพวกแบบเดิน เล่นเวทบ้างเสริมบ้างแล้วก็ทำ cardio low impact แบบเนี้ยทำแบบนี้ไปก่อนนะพยายามใช้พลังงานให้มันมากขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวร่างกายเนี่ยมันก็เริ่มใช้ไขมันนะครับอย่าเริ่มจากการที่แบบไปลดอาหารนะครับเพราะว่าพอเราเริ่มจากการลดอาหารนะสมมุติว่าคุณเริ่มแบบ ลดอาหารจากวันหนึ่งกิน3มื้อเหลือ2มื้ออย่างเงี้ยคำถามคือถ้ามันลดไปแค่5โลแล้วน้ำหนักมันหยุดนิ่งอ่ะคุณจะทำยังไงคุณจะไปปรับอาหารลงอีกป่ะก็ไม่ไหวใช่ไหมครับพอไม่ไหวเกิดอะไรขึ้นตะบะแตกก็กลับไปลดวนลูปใหม่นะก็อยากจะให้แบบใช้เวลานิดนึงนะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับก็อดทนหน่อยในช่วงแรกมันออกกำลังกายเนี่ยแค่เรื่องการเดินบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วตึงขาไปหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหทำไมต้องแบบทรมานอะไรอย่างนี้วะก็อย่าเพิ่งไปแบบทำให้มันแบบหักโหมเกินไปค่อยๆฝึกไปก่อนนะอาจจะไม่ต้องทำครบทั้งหมดแบบที่ผมบอกก็ได้เอาลองไปทีละ step ก่อนก็ได้สมมุติว่าเดินแบบ300นาทีไม่ได้เอา150ก่อนได้ไหมสมมุติว่าเรื่องกินเนี่ย คุมแบบ clean ไม่ได้ไม่เป็นไรกินปกติไปก่อนแต่เอาแค่แบบพวกแบบของหวานน้ำตาลของกินจุกจิกพวกนี้ออกก่อนแล้วค่อยๆลดข้าวทีละนิดหนึ่งแบบนี้พยายามทำ step ง่ายๆง่ายๆค่อยๆขยับขยับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปแบบหักโหมทีเดียวแล้วพอรู้สึกว่า fail ทำไม่ได้ก็กลับมาเริ่มใหม่เป็นวน loop อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือวิธีการลดน้ำหนักของคนที่หนัก100 กิโลบวกนะครับที่ผมเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ของผมที่ผมลดมาผมก็ใช้วิธีนี้นะครับยังไงลองเอาไปใช้กันดูนะหรือว่าใครแบบเคยลดน้ำหนักจาก100 กิโลบวกเนี่ยลดลงมาได้เท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์แชร์กันให้ฟังหน่อยนะครับไงก็เจอกันคลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับการลดน้ำหนักนะครับสวัสดีครับ